สวัสดีครับ มื้อนี้ปลัดอำเภอบ้านนอกสิพามาพบพ้อกับเมนูหมูนึ่งซีอิ๊วครับ
ครับ ครับ
อันดับแรกเฮาได้หมูสับมาจากร้านค้านะครับ เอาหมูที่มันติดมันนะครับ มันยังบ่แห้งนะครับ เอามาปั่นปั่นปั่นให้มันละเอียดนะครับ หลังจากนั้นก็เทใส่หม้อไว้ พอเฮาปั่นเสร็จแล้วก็ปรุงรสด้วยซอสหอยนางรมนะครับ ซีอิ๊วขาวนะครับ ซีอิ๊วขาวผมใส่ 2 ช้อน 3 ช้อนพู้นละครับ แล้วแต่คนมัก หลังจากนั้นก็น้ำตาลตัดจักหน่อยครับ น้ำมันงาหยอดพอให้มันหอมๆครับ แล้วก็เอามือหยุมหยุมหยุมคนๆกันให้มันเข้ากันนะครับ เฮ็ดกินเองใช้มือเจ้าของนี่แหละครับ มันยังนัวครับ เสร็จแล้วก็ปั้นใส่ถ้วยนะครับ มื้อนี้ผมปั้นได้ทั้งเบิดสามถ้วย เสร็จแล้วหม้อนึ่งที่เฮาต้มน้ำไว้เดือดๆแล้วเฮาก็เอาลงไปนึ่งนะครับ นึ่งรอบแรกใช้เวลา 20 นาทีนะครับ ปิดฝาไว้ นึ่งไป 20 นาทีผ่านไป หลังจากนั้นก็เอาขิงซอยนะครับ ไปโรยหน้านะครับ โรยหน้าทั้งเบิดสามจานเลย แล้วก็ตามด้วยพริกซอยครับ เอาพริกซอยใส่แล้วก็นึ่งต่ออีก 20 นาทีครับ ว้าว เปิดออกมาก็ใส่ผักชีครับ ใส่ผักชีก็นึ่งต่ออีกจัก 5 นาทีครับผม เสร็จแล้วครับ หมูนึ่งซีอิ๊วครับ